ดูค่ะ ไม่มา
สวัสดีครับ เดี๋ยวขออนุญาต อ่ะขออนุญาตผมเป็นตำรวจ ตำรวจสำนักงาน อันนี้เป็นหมายค้นของศาลจังหวัดขอนแก่น ตรงนี้เกี่ยวกับเรื่องการทำฟันปลอม เราจะเป็นเจ้าหน้าที่สสจแล้วก็
อืม
คุณหมอนะมาดูว่าตรงนี้ได้รับอนุญาตไหม
อนุญาตก็
อ่ะขอดูขอดูหน่อยแล้วเรื่องการทำฟันเดี๋ยวให้คุณหมอ อธิบาย
คะ
อันนี้เป็น
ทำอยู่ห้องไหนคะ
สามีอยู่ไหน
เป็นจบช่างหัตถกรรม เพื่อนไม่ได้จบแต่ว่า ชำนาญมีเออ
ปกติใส่ฟันให้เพื่อนอยู่ห้องไหนนะคะ
อย่างนี้
ห้องนี้อ่ะขออนุญาตขออนุญาตตรวจสอบ
อ๋อ ไปดูหน่อยนะคะ
มีมีลูกค้าอยู่ไหม
อืม
อ๋อ
จะเปิดมาดู
วันนึงมีคนไข้อะไรกี่คนนะคะ
ไม่มีแต่บางวัน อันนี้ก็ มันมาค้นเอาเลยอ่ะไม่ไม่ได้อะไร
มีหมายค้นมีหมายค้น
หมายคนที่อ่านให้ฟังเมื่อสักครู่นะครับ
แล้วใครเป็นคนแจ้ง
ตอนนี้มันมีคนร้องไงคะก็เลยได้มา ไม่งั้นก็ไม่ไม่รู้หรอกเพราะว่าเขาเห็นเป็นแลบเนาะพอดีเพื่อนถามหาหมายค้น
ใครไม่ไม่ จะรู้ว่าใครร้อง
เออ ให้ดูแล้วไงเมื่อกี้
เออ
อ๋อ
จะไปรู้เสีย
ข้อมูลผู้ร้องเขาไม่ประสงค์ออกนามนะฮะ แล้วก็มีข้อมูลมาแล้วก็เอาข้อมูลเอกสารหลักฐานไป
มีแต่คุณหมอมาให้ทำให้โน่นนี่นั่นก็ก็จะมีคนมาร้องอยู่
อ๋อถ้าทำแลบเนี่ยไม่มีปัญหาแต่มีคนร้องเรื่องเอาไปใส่ฟันนะคะ ซึ่งใส่ฟันเนี่ยเขาจะให้เฉพาะหมอฟัน
อืม กรณีลูกค้า walk in เข้ามาเองเนี่ยไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้เลย
ไม่ได้ค่ะต้องเป็นหมอฟันแต่ถ้าทำแลบเนี่ยไม่มีปัญหา ค่ะ
ก็
โอเค
ก็ใบอนุญาตก็มี
มี ก็คิดว่ามันไม่ได้ผิดอะไรเนาะเพราะว่าหมอแกก็มาอยู่ด้วยมานี่มันหมอหมอไอ หมอภาคที่โรงพยาบาล
อืม
หมออ้อนที่อะไร
มันมาทำให้ที่นี่เหรอคะ
ก็เพิ่นมาดูแลนั่นแหละบางทีเพิ่นก็มาช่วยมา
อืม
ก็คือเพิ่นก็ไม่ได้บอกว่าเออมันโน้นอย่างนี้นะ
อืม
นานๆทีเราก็มีเคส
แล้วคุณลุงอะไรท่านได้ทำทำ ของตัวเองได้ไหมคะใส่ฟัน
ก็เพิ่นเป็นคนใส่
อื
บางทีหมอก็มาช่วยมาดูมานี่เพิ่นก็ไม่
ม อืม
เดี๋ยว <laughs> ตกใจอยู่
ไม่เป็นไร
ไม่ได้บอกว่าผิดว่านี่อย่างเงี้ย
อืม
มันผิดอยู่เหรออย่างนี้เขามาอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็มาซ่อมนี่แกรอเขามาเอาสิเนี่ยถ้าซ่อมไม่
ค่ะ
อ๋อ
ได้ก็จะได้นอน
คือ อ่ะอันนี้ไม่ผิดแต่ถ้าเอาไปใส่ปากให้เนี่ยนั้นผิด
ก็ต้องถ้าเพิ่นใส่ไม่ได้เนาะก็ไม่ใส่
ก็ต้องไปให้หมอใส่ให้ไงคะต้องให้หมอใส่ให้อะไรอย่างนี้เนาะ
ใส่ เออ อืม ก็ไม่รู้แล้ว
อืม
หมอก็ไม่ว่ายังไง
เพิ่นเป็นโรคหัวใจนานหรือยังล่ะคะ
เป็นมานาน
เป็นยากินยาอยู่เนาะ
กินยาตลอด
อ๋อกินยาตลอด
โรคหัวใจล้มเหลวด้วย
อ้าวเหรอ
เออ ถึงเลิกทำงานเนี่ยพอพอได้ค่ายายาก็แพง
เออ เออค่ะ
อืมยาก็มียา ยาประจำ
อ่ะ ท่านนอนอยู่เหร คะ
สนับสนุนโดย
เค เอส แอล บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน
สวนสัตว์ขอนแก่น